อบแบบชีสนะคะ นางชอบชีส <laughs> นางชอบอบชีส กินชีสชีสชีส ชีสอร่อย อ่ะมาไวจังหมดเจ้าไม่ได้ดูเสร็จหรอก ทีวีดัง ไม่ยากมันไม่ได้อาบน้ำแล้วเอาพูดเหมือนว่าจะพาชาลีไปเข้าร้านน่ะเมื่อกี้อะ สงสัยร้านปิดหรือเปล่า กลับมาไวมากเลย เจ้าไม่ได้ดูเคยย่ำดอกเด้อนี่ยาเคยมาแล้ว มาไวขนาดเลย เนี่ยย้ำใส่เห็ดด้วยนี่เห็ดนางรม ย้ำใส่เห็ด ยาเคยมาแล้วเสียใจด้วยทีวีดัง <laughs> ว่าได้เบิ่งดอก ตะดึงตะดึง โอเค ปิด อึ๊บ ตริงตริง นี่อบชีส แซ่บๆใส่ เยอะๆ เนี่ยมา น่ากิน thank you ขอบคุณ เกี่ยมดีกล่องเห็นไฟข่อยทุกเม็ดเลย นี่แหละไฟข่อย <laughs> นี่ ไฟ กล้องแจ่มมากเลย ทำยังไงจะเห็นน่ะอ๋อ เอาลง ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ อีกนิดนึง น้ำลงอีกนิดนึง จะได้เห็น ตึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นแล้ว อึ๊บ อยากเห็นเด้มันก็ยังบ่เห็น Madam,
What?
มังชีซามอนมังกะมัง มังมอดันดีตัว
No, no, no.
เนาะ ย่าบอกไม่ต้องทำกินเลย ว่ากินไหมถ้ากินจะแบ่ง ชาลีชาลีเออเลย <laughs> ชาลีเออเลย นี่ค่ะ FC นะคะ ชีสมันก็มีรสชาติที่ออกรสชาติพอดีอยู่แล้วไง รส อย่าเปิดประตูเย็นทิ้งไว้นานเกินไป Yes now you okay นี่มัวพิมพ์แม่แนว นี่ ก็มันจะมีรสชาติพอดีอยู่แล้ว แต่ว่า นางก็จะโรยนะคะ นิดหน่อย พริกไทยค่ะพริกไทยนิดหน่อยนะวันนี้เอาพริกไทย
ไม่ดู
ก็ ใส่เกลือนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ หน่อยแหละ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านสุขสมหวังในใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำร่ำรวยต่างจะตำกุ้งแล้วค่ะ อร่อยอร่อยทีวีดังเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า เวลาโฆษณามีเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Ouais, c'est vraiment spécial de pouvoir voir cette organisation-là
ชาลี ชาลี
continuer à évoluer et maintenant à
ชาลี ชาลีทำ อะไร
une nouvelle vie.
ลีทำอะไร
C'est vraiment spécial.
ทำอะไร
Moi, je veux t'amener sur, tu sais, t'es à la tête de l'équipe, là, dans la direction, le chef d'entreprise, si tu veux, là, mais là, avant, on essayait de donner un engouement.
ไป บ้าน